สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันขึ้น ไถต่อ พ่อน้องมินไถต่อไฮ่มื้อเช้านี่แหละ ยังบ่ทันแล้ว เพราะว่ามันไฮ่ใหญ่ เฮาก็เลยดำถ่าให้เพิ่นไถ ให้เพิ่นไถนาต่อ แล้วก็เพิ่นขึ้นไปขนเอาจักรสูบน้ำมาสูบน้ำใส่แถวนี้พี่น้อง มันบ่มีน้ำ สิสูบน้ำขึ้นแถวที่ไถไว้ บ่มีน้ำ เพิ่นกำลังติดตั้งจักรสูบน้ำอยู่ บ่อนสิสูบขึ้นน่ะก็ดำบ่ทันแล้วดอก ยังเอากล้าตั้งแช่ไว้อยู่ ไคแต่ว่ามันแดด แดดแต่ว่าลม ไคแต่ว่าแดดมีลมพี่น้อง แล้วก็มีบด มีครึ้ม มีแดดอยู่ เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มอยู่ ซั่นละมีแต่แดดละพอแฮง ตายคาไฮ่นา อันนี้แดดอยู่แต่ว่ามีลม ลำบากขนาดพี่น้องเอ้ย บัดขายอันนะ คือมาม่วนแท้ รอชมตอนต่อไปแป๊บ เอาลงมาจักก้อนนะ สิแล้วบ่ไฮ่นี่ <laughs> ดำสองคนน่ะไคแน่พี่น้อง ดำคนเดียวติเหลียวหน้าเหลียวหลังเมื่อกี้นี่ พ่อน้องมินน่ะสิล้มแล้วเมื่อย เฮาน่ะไคแน่ เพราะว่าเฮามีแต่ดำ เฮาบ่ได้ยกคาด ยกไถ มีแต่ดำอย่างเดียว ติดเลย ตากล้องก็บ่ได้เคลื่อนที่เด้อพี่น้อง มันแดด ฮ้อนแดด เมื่อยเซเข้าฮ่มเมื่อกี้นี่ สตาร์ทเครื่องเพิ่นว่า ดำในไฮ่เดียว สูบขึ้นในไฮ่เดียวอีก กล้า 170 มัด เอามาดำนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดำบ่เบิดดอกมื้อนี้นะ กล้าหลายกว่าคน คันดำสองมื้อพุ้นแหละจั่งสิเบิด น้ำยังบ่ขึ้น นั่นขึ้นแท้ น้ำมาแล้ว
ฝนเทียมพี่น้องเอ้ย หลายเทื่อปั๊มแล้ว น้ำบ่ขึ้น สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน อยากเบิดแล้วนะ
น้ำอยากเบิดว่าซั่น ในไฮ่เดียวกันสูบมาใส่ รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว ก็สิทั่ว น้ำเพิ่นบ่อยากขึ้น มันน้อย จะแม่นอึดแม่นอยากพี่น้องเอ้ย พู้นแล่น ระวังล้ม
โอ้ย ซ่อยข่อยแน่พี่น้อง
บ่แม่นยกสายยางอันสีดน้ำไดได้บ่
น้ำก็น้ำจำกัด ช่วยเฮาอยู่บ่พี่น้อง มาแน่นี่ บ่ได้ก็เป็นตม ขอหลายขอเป็นตมก็พอนะ พอบ่ได้ดำผงนี่นะพี่น้องเอ้ย โพดโพอึด เทวดาก็บ่เห็นใจชาวไฮ่ชาวนาแน่บ่
บ่เห็นใจมนุษย์
เออ บ่เห็นใจมนุษย์มนาแน่บ่
บ่แม่นยกสายยาง
ยังบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาสิขึ้นน้ำสิบกฟ้า ขึ้นบ่ได้
บอกพ่อน้องมินว่าบ่ต้องขึ้นว่าซั่น กินนอนอยู่ไฮ่นานี่แหละ
กินไฮ่นา คาไฮ่นาแน่มื้อนี้ กินข้าวคาไฮ่นาแน่ น้ำอึดในพี่น้องเอ้ย จั่งใด๋ล่ะแนวเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันมีน้ำในหนองก็บ่ง้อปานใดดอก อันนี้น้ำในหนองก็บ่หลาย
เพื่อสิทั่วทางในบัดสิเบิดล่ะ เขาเจ้าขึ้นแซวๆ เบิดแล้วได๋ ยังแต่เฮาสองคน
เจ้าขึ้นเบิดแล้ว
ท่งใต้ท่งเหนือเขาเจ้าหลั่งขึ้นเบิดแล้ว
บ่มีคนแล้วพี่น้องเอ้ย เฮายังบ่ได้ขึ้น
บ่ขึ้นนะ ค่ำถ้าขึ้นเทื่อเดียว
โพดโพนี่นะ ยังน้อยเดียวนี่นะ กะทั่วได้ ต้องการแค่นี้ ทางแถวนั้นมันก็ได้เรื่องแล้ว ทางนั้นเขากวดเอามันก็เป็นตมอยู่แล้ว กับโน้นนั่นแหละ น้อย
สิลงไปดำอีกก่อน แจน่ะยังบ่แล้วอยู่ ขึ้นมานั่งเหิงเติบเลย พี้แถวนี้แห้งแฮง เร่งสายมาพี้ ดีแต่มีจักรสูบน้ำ เอื้อยเพิ่นซื้อให้ ซั่นละพอแฮง สิได้ถ้าฝนจักยามใด ไฮ่ใหญ่อยากดำให้มันเบิดไปนำ ให้มันเหลือแต่ไฮ่น้อย อำลาพาจากเด้อพี่น้อง ให้ไปดำนาก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี